กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ผมจะมาขายรถคันนี้ครับผม เป็นตอนเดียวเลยครับผม เป็น Vigo champ ตอนเดียวครับผม ใช้งานครับผม ทำมาหากินครับผม สภาพงามๆอยู่ครับ ล้ออาจจะเปื้อนๆแหน่เด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับผม อาจจะสกปรกนิดนึงครับ เกี่ยวกับล้อนะครับผม สภาพดีครับผม งามครับ สภาพงามเลย ขายในราคาแค่ 200,000 บาทครับผม 200,000 ถ้วนครับผม อันนี้ปี 2013 ครับผม Vigo champ 2013 ตอนเดียวนะ สภาพงามเลยครับผม สวยๆเลย จัดจ้านมาก หล่อๆครับผม แต่งหล่อๆครับ ภายในครับผม มีแอร์แบ็กพร้อมครับ แอร์แบ็กครับผม แอร์เย็นแน่นอนครับ สภาพสวย เบาะหนังครับผม กระจกไฟฟ้าด้วยครับ กระจกไฟฟ้านี่ ผู้ใดสนใจโทรมาได้เลยครับ ซอก มุมซอก มุมซอกอิหยัง โอ้ย สภาพงามครับ แคสซี่ครับผม สวยๆครับผม แคสซี่สวยๆ ล้อสกปรกแหน่เด้อครับ ฝนตกครับ ช่วงนี้ฝนตกครับ สภาพงามเลยครับ รถอยู่อำเภอกระนวนนะครับ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับผม ผู้ใดสนใจโทรมาได้ครับผม รถคันนี้ครับผม เป็นตอนเดียวครับผม ปี 2013 ครับผม สวยๆเลยครับ โอ้ เบิ่งเลขไมล์ครับ เลขไมล์เท่าใดเนาะ นี่นะครับ เลขไมล์ 281,741 ครับผม เลขไมล์ครับผม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งนะครับ ทุกคน มื้อนี้ก็มาชมห้องเครื่องต่อเลยครับผม ล้างใหม่ๆนะครับ อาจมีน้ำนิดนึง เพิ่งล้างเสร็จครับผม เสียงเพราะแน่นอน ได้ยินเสียงกันบ่ครับ บอกเลยว่าเสียงเพราะครับผม โอ้ เลขคานหน้าก็มีครับ เลขคานหน้า งามอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งไอนะครับ เบิ่งไอ มีไอบ่เนาะ บ่มีไอเลยครับผม เสียงเพราะๆครับผม ตอนเดียวคันนี้ครับผม Vigo champ ครับผม ปี 2013 ฝากระโปรงเดิมมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับผม ปี 2013 นะทุกคน ราคา 200,000 ถ้วน ผู้ใดสนใจโทรมาได้เลยครับ 0955313550 ครับผม อยู่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ ถ้าอยู่ใกล้เรา เราไปส่งได้ครับผม ฝากไว้ด้วยเด้อ